ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน มีญาติโยมหลายท่านนะเวลาภาวนาแล้วก็เกิดความหงุดหงิดเวลาที่เรานั้นได้ยินเสียง รอบข้างที่เป็นเสียงดังเช่นเสียงเพลงหรือเสียงต่างๆวันนี้ก็เลยอยากจะแนะนำ ญาติโยมทั้งหลายนะว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีนะโยมนะอย่างเช่นยุคสมัยนี้เนี่ยโอ้กำลังฮิตน่าดูเลยนะขณะภาวนาอยู่หรือเดินจงกรมอยู่หรือนั่งสมาธิอยู่ในสถานที่ต่างๆ ก็จะได้ยินเพลงเพลงหนึ่งที่เขาพูดกันว่าอะไรนะส่งยังแบดนะแซดยังบ่อยเลยนะส่งยังแบดแซดยังบ่อย บางคนพอได้ยินปุ๊บ ดันไปร้องตามอะไรอย่างนี้นะขณะภาวนา ลืมนึกพุทโธก็มีหรือบางคนได้ยินปุ๊บก็รู้สึกหงุดหงิดในขณะที่ได้ยินเสียงเพลงอยากจะภาวนาอยากจะสงบสักทีนะไม่อยากให้มันเป็นปัญหาแบบนี้เลยนะก็เลยอยากไปแนะนำว่าถ้ามันเกิดความคิดส่งยังแบดแซดยังบ่อยได้ยินส่งยังแบดแซดยังบ่อยในใจก็คิดสินั่นน่ะสิมันส่งยังแบดอ่ะแซดก็บ่อยอ่ะ ทำไมไม่จำล่ะ มันก็แย่บ่อยๆสินะก็คิดสิพิจารณาเลยส่งยังแบดแซดยังบ่อยทำไมไม่จำไม่งั้นก็แซดบ่อยๆคิดไปต่อถ้าจังหวะเพลงมันจะมาอีกก็ทำจริงๆก็ได้ผลจริง ตามจังหวะเพลงเลยทำจริงๆได้ผลจริงทำจริงๆได้ผลจริงก็นึกพุทโธไปสิพุทโธไปพุทโธไปพุทโธไปอย่างนี้ คือให้มัน คิดขึ้นมาเลยในเมื่อเพลงมันเข้ามาเสียงมันเข้ามาก็เกิดความคิดขึ้นมาเลยว่ามันเป็นยังไงก็มันส่งอย่างแบดมันแซดอย่างบ่อยแล้วก็อ้าวมันส่งอย่างแบดก็รู้จักจำบ้างสินะจะไปส่งอย่างแบดทำไมเข้านี้แหละพอเราเข้าใจแล้วแล้วก็พุทโธบ่อยๆพุทโธบ่อยๆพุทโธบ่อยๆ ไปเรื่อยๆเลย ทุกสิ่งทุกอย่างญาติโยมทั้งหลายมันเป็นบททดสอบให้เราได้เรียนรู้ให้เราได้พัฒนาแล้วเราจะผ่านพ้นในสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปได้ ดังเช่นญาติโยมเห็นไหมนะ ช่วงนี้เป็นช่วงอากาศหนาวนะหมอกก็มาความเย็นก็มาสัตว์บางชนิดมันก็ต้องเข้าจำศีลของมันแล้ว มันต้องเตรียมเก็บรวบรวมอาหารก่อนหน้านี้ไว้ก่อนแล้วมันก็เข้าไปจำศีลไม่ออกมา เพื่ออะไรเพื่อการปรับตัวของมัน บางทีแล้วสถานที่ต่างๆมันหลีกหนีไม่ได้ในการภาวนา มันก็ต้องภาวนาหน้าที่อย่างนั้นแต่เราจะปรับจิตปรับใจณที่แห่งนั้นยังไงเตรียมปัญญาอย่างไรให้ผ่านพ้นในสถานที่อย่างนั้นให้ได้ส่งยังแบดแซดยังบ่อยก็พุทโธบ่อยๆนะส่งยังแบดแซดยังบ่อยจำไว้สิมันจะได้ไม่แซดบ่อยๆพุทโธบ่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองจากการที่พุทโธบ่อยๆสมาธิแน่วแน่ให้ดีโฟกัสให้ดีเข้าใจสิ่งที่ผ่านมาให้ดีสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร